แล้วก็ถ้าขึ้นพูดเรื่องเท็จก็จะผิดก็ผมคิดว่าถึงถอดถอนครับท้าเลยครับอยากให้เปิดครับไม่ใช่มาอย่างนี้มาพูดลอยๆแล้วก็ตัวเลขสูงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยไหนๆท่านก็เจ็บใจเรื่องสสออกนะครับผมว่าน่าจะทำให้เต็มที่ครับผมเราไม่เคยซื้อตัวใครอยู่แล้วครับ
ผมได้รับการติดต่อจากพรรคการเมือง ชวนไปอยู่ที่พรรค ขอไม่พูดชื่อพรรคนะครับ ด้วยข้อเสนอ 55 กิโล เงินเดือนเพิ่มอีก 250,000 รถตู้ไอ้ที่ยี่ห้อดังๆที่เขาชอบใช้กันอีกคันนึง
แล้วในเมื่อมีการขายตัวหรือการซื้อสสเนี่ยเป็นความผิดร้ายแรงนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับและเป็นการบ่อนทำลายประชาธิปไตย นะครับ แล้วในเมื่อเพื่อนสสเนี่ย รู้ แล้วว่ามีการกระทำผิดเนี่ย ก็ต้องดำเนินการนะครับให้ถูกต้อง เอาคนผิดออกมารับโทษให้ได้นะครับไม่ใช่ปกป้องคนผิดพอมีการปกป้องคนผิดเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นผมว่ามันก็จะผิดจริยธรรมนะครับก็อยากจะให้ เอาคนผิดออกมาลงโทษให้ได้นะครับแล้วก็ วันนี้ก็เป็นที่เพ่งเล็งของพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะครับว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนเอา เงินสด55ล้านพร้อมกับรถ1คัน แล้วก็เงินเดือนอีกนะครับผมก็อยากจะฝากไปถึง ท่านหัวหน้าพรรคของพรรคประชาชนด้วยท่านเทงนะครับอยากให้ตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าไหนๆท่านเนี่ยก็ตรวจสอบไปแล้วทุกเรื่องในเมื่อมีหลักฐานขนาดนี้เอาผิดได้เนี่ยทำไมท่านถึงไม่ทำนะครับแต่แล้วก็สสท่านคนนี้ไปพูดในเวทีปราศัยนะครับผมก็เชื่อว่าต้องเป็นเรื่องจริงเพราะถ้าไม่เป็นเรื่องจริงเนี่ยเอาความเท็จไปพูดบนเวทีปราศัยเนี่ยผมว่าก็ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่นะครับอันนี้ผมจะตรวจสอบแล้วก็จะดำเนินการให้ถึงที่สิ้นสุดนะครับถ้าผลสุดท้ายมาเนี่ยไม่เป็นความจริงอย่างที่พูดหรือว่าไม่มีจริงอย่างที่พูดเนี่ยสสคนนี้ไปหาเสียงใน ที่หนองปลือ เป็นน่าจะเป็นเทศบาลหนองปลือเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยหาเสียง แล้วก็ถ้าขึ้นพูดเรื่องเท็จก็จะผิด นะครับก็ผมคิดว่าถึงถอดถอนครับ ท้าเลยครับ อยากให้เปิดครับไม่ใช่มาอย่างนี้มาพูดลอยๆแล้วก็ตัวเลขสูงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่า อยากให้ทำครับพรรคประชาชนเป็นพรรคที่ตรวจสอบผมเห็นมีคนตรวจสอบเก่งๆหลายท่านนะครับก็เรื่องนี้เอาอีกสักหน่อยในเมื่อไหนๆท่านก็ เจ็บใจเรื่อง สสออกนะครับก็ผมว่าน่าจะทำให้เต็มที่ครับผม เราไม่เคยซื้อตัวใครอยู่แล้วครับผมกราบเรียนว่าอย่างเคสสสกิจเนี่ยผมว่าผมพูดทุกที่นะครับเกิดจากสนิมข้างในนะครับแล้วเขาออกมาปุ๊บเขาก็อาจจะมีความสนิทสนมกับเพื่อนสสของทางเราแล้วก็เห็นถึงการทำงานของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็หัวหน้าพรรคท่านนฤมลภิญโญสิงห์วัฒน์นะครับ เลยทำให้เขาอาจจะเห็นแล้วก็คิดว่าตอบโจทย์เขา นะครับแต่นี่มันยังเขาต้องออกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับครับผม